SunitJo Travel Channel ครับ ร้านศรีสุชาติ ข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบครับ จังหวัด Phuket นะฮะ ทางไปเกาะสิเหร่ครับนี่ครับโหน่ากินมากนะฮะ นี่เป็นข้าวรวมนะก็จะเป็น หมูกรอบ มีหมูแดงนะฮะแล้วก็จะมี เป็ดนะฮะโอ้ผมชอบมากที่มีผักชีนะครับ นี่ครับผักชีสดๆนะครับแล้วก็มีน้ำซุปแบบนี้นะฮะ ร้านก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะอยู่ตรงข้ามกับร้าน อังกูฟาร์มาซีแต่นี่ครับ บรรยากาศก็ที่นั่งก็สบายๆนะฮะ